โปรแกรมฟุตบอลประจำวันอังคารที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ ค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน เจ็ด คู่นะครับ ฟุตบอลเนชั่นลีกรวมถึงคัดเลือกบอลโลกโซนอเมริกาใต้นะครับ เจ็ด คู่วันนี้คู่กิจกรรมคู่แรกครับฮังการีกับเยอรมนีครับทายสกอร์กันมาได้หน้าช่อง YouTube Channel เหลาร้อยหลานะครับ คอมเมนต์กันมาด้านล่างติดแฮชแท็กเหลาร้อยหลาแคปหน้าจอส่งหลักฐานกันที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับพี่ท่านไหนโชคดีทายถูกรับ สามร้อย จัดกันไปครับ คู่สองบอสเนียกับเนเธอร์แลนด์นะครับมันแน่นอนครับคู่นี้แล้วก็เป็นทางด้านของเวลส์นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของไอซ์แลนด์คู่นี้มีผลนะครับเวลส์ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับเสมอยังเข้ารอบอยู่นะครับไอซ์แลนด์ต้องชนะเท่านั้นมันแน่นอนครับสำหรับคู่นี้ อีกหนึ่งคู่ครับในเนชั่นลีกนะครับสวีเดนเจอกับทางด้านของอาเซอร์ไบจันนะครับแล้วก็ไปกันที่บอลเช้าคัดเลือกบอลโลกโซนอเมริกาใต้ครับโคลัมเบียเปิดบ้านรับการเยือนของเอกวาดอร์นะครับ โคลัมเบียก็เพิ่งจะแพ้มานะครับทางด้านของอาร์เจนตินาครับเจ็ดโมงตรงวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนทีมท้ายตารางอย่างเปรูครับอาร์เจนตินานำจ่าฝูงอยู่ณขณะนี้นะครับด้านของคู่สุดท้ายครับ เจ็ดโมงสี่สิบห้าบราซิลเปิดบ้านรับการเยือนของอุรุกวัยคู่นี้มันแน่นอนครับน่าติดตามกันทีเดียวนะครับเจ็ดคู่ค่ำคืนนี้ครับอัดแน่นจัดเต็มกับเราครับเหลาร้อยหลาครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของฮังการีครับเปิดบ้านรับการเยือนของเยอรมนีนะครับคู่นี้ในตารางคะแนนเนี่ยเยอรมนีเป็นจ่าฝูงครับเข้ารอบเป็นที่แน่นอนแล้วแล้วก็ในฐานะแชมป์กลุ่มด้วยครับมี สิบสาม คะแนนยังไม่แพ้ใครใน ห้า นัดนะครับชนะไป สี่ เสมอไป หนึ่ง เท่านั้นเองอันดับสองเนเธอร์แลนด์ครับมี แปด คะแนนฮังการีอันดับสามนะครับมี ห้า คะแนนก็ถือว่าน่าจะไม่อาจเอื้อมแล้วนะครับสำหรับทางด้านของฮังการีหลังจากที่นัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับเนเธอร์แลนด์มานะครับเสมอนี่ก็ยังยื้อได้อยู่นะครับเนเธอร์แลนด์ก็เข้ารอบไปเป็นอันดับสองนะครับทางด้านของฮังการีเล่นเพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ มาดูผลงานการพบกันกันบ้างครับนัดล่าสุดเตะกันนะครับบ้านเยอรมนีเนี่ยเยอรมนีชนะฮังการีไป ห้าศูนย์ ครับ ก่อนหน้านั้นเล่นกันในบ้านฮังการีนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งปี สองพันยี่สิบสอง ครับผลงานของเจ้าบ้านกันบ้างครับฮังการีนัดล่าสุดบุกไปเยือนเนเธอร์แลนด์นะครับแพ้ไป สี่ศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปเยือนบอสเนียชนะได้ สองศูนย์ นะครับในบ้านสองนัดเสมอทั้งสองนัดนะครับเสมอเนเธอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง เสมอบอสเนียศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแพ้เยอะทีเดียวสำหรับทางด้านของฮังการี มาดูทางด้านของเยอรมนีกันบ้างครับสิบนัดหลังไม่แพ้ใครนะครับนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มบอสเนียไปถึง เจ็ดศูนย์ ครับ ยิงไม่เผื่อไม่เหลือนัดนี้เลยนะครับก่อนหน้านั้นก็เปิดบ้านเฉือนชนะเนเธอร์แลนด์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปเยือนบอสเนียเนี่ยชนะได้ สองหนึ่ง นะครับเสมอเนเธอร์แลนด์ในเกมเยือนสิบนัดหลังเนี่ยชนะถึงเจ็ดนัดนะครับสกอร์สูงคู่นี้ครับน่าลุ้นทีเดียวนะครับเปิดแฮนดิแคปมาที่เกือบสามเมตรเนี่ยโอกาสสูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคู่นี้ก็ต้องมาดูครับว่าแฮนดิแคปจะเปิดเกินมากกว่านี้หรือเปล่านะครับก็น่าสนุกนะครับเล่นเพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นวันนี้ทางด้านของฮังการีนะครับ จัดทัพกันมาในรูปแบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับน่าจะจัดบุกเข้าใส่ทางด้านของเยอรมนีเลยครับใช้หลังสามนะครับ แล้วก็ใช้ฟูลแบ็กถ้ายืนรับเนี่ยเป็น ห้า สอง สาม หนึ่ง นะครับหน้าเป้าเป็นวาก้าครับสุดหล่อโดมินิกโซบอสไลก็ยังลงสนามเหมือนเดิมครับทางด้านของเยอรมนีวันนี้อาจจะได้สลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นลงสนามครับใช้สำรองลงสนามเยอะทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นจูเลียสบันนะครับซานเน่กินาบี้ยังยืนเหมือนเดิมครับทีมเป็นหน้าเป้าเหมือนเดิมนะครับที่เหลือก็มีทางด้านของแอนดริชนะครับยืนคู่กับทางด้านของเอ็นมิชานะครับกำแพงคู่นี้เยอรมนีเปิดมาถึงหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็ไหลไปที่เกือบเมตรกว่าด้วยนะครับพี่ๆคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์กันมาได้มาร่วมสนุกทายกิจกรรมทายสกอร์กันมาดีกว่านะครับสนุกสนานกันสำหรับคู่นี้เดี๋ยวเราจัดเป็นจานเด็ดครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์เหมือนเดิมนะครับพี่ท่านไหนอยากรับจานเด็ดจานชุดของเหลาร้อยหลาก็สามารถทักกันมาที่ เอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ เราจัดให้ทุกวันครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของบอสเนียนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเนเธอร์แลนด์ครับในตารางคะแนนเนเธอร์แลนด์ก็เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอสเนียอันดับสุดท้ายเลยครับมีหนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับเนเธอร์แลนด์มีแปดคะแนนนะครับอยู่ร่วมกลุ่มกับทางด้านของเยอรมนีแล้วก็ฮังการีนะครับก็ทีมเต็งทีมใหญ่เลยครับเข้ารอบกันทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นเยอรมนีแล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับผลการพบกันคู่นี้เพิ่งเตะกันมาสามนัดนะครับก็เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับชนะไปสองนัดในบ้านแต่ในบ้านของบอสเนียเนี่ยเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับนัดล่าสุดเจอกันก็เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับชนะไปได้ห้าประตูต่อสองเลยทีเดียวนะครับมีถึงเจ็ดเมตรครับคู่นี้ สกอร์สูงโด่งมาแต่ไกลนะครับ ผลงานของบอสเนียกันบ้างครับเล่นมาสิบนัดหลังแพ้ถึงเก้านัดครับเสมอไปนัดเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดบุกไปเยือนเยอรมันแพ้ไป เจ็ดศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้ฮังการี ศูนย์สอง แพ้เยอรมนีในบ้าน สองหนึ่ง นะครับเยือนฮังการีเนี่ยเสมอ ศูนย์ศูนย์ เยือนเนเธอร์แลนด์เนี่ยแพ้ ห้าสอง นะครับทางด้านของเนเธอร์แลนด์กันบ้างครับสิบนัดหลังชนะสี่เสมอสามแพ้สามนะครับยังไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไหร่นะครับแต่นัดล่าสุดถล่มฮังการีไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับเล่นในบ้านเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับสองนัดล่าสุดเกมเยือนเนี่ยแพ้หนึ่งนัดนะครับแพ้เยอรมนี หนึ่งศูนย์ เสมอฮังการีหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นเล่นยูโรเนี่ยชนะโรมาเนียเท่านั้นนะครับสามประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์ในเกมเยือนสกอร์สูงคู่นี้นะครับน่าสนทีเดียวนะครับโอกาสสูงเนี่ยเกินสามเมตรเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยครับทางด้านของบอสเนียครับวันนี้จัดทัพกันเข้ามานะครับมาในรูปแบบของ ห้าสามสอง ครับเน้นรับแน่นอนครับแล้วก็มีทางด้านของอีเดนเซโก้นะครับที่เป็นตัวกำลังหลักของทีมอยู่แล้วนะครับเนเธอร์แลนด์วันนี้อาจจะใช้ผู้เล่นสำรองนะครับลงกันเกือบทั้งทีมนะครับฟานไดยังเจ็บวันนี้ใช้เดลิทกับเดลิกนะครับ ยืนคู่กันเป็นเซนเตอร์นะครับแล้วก็เกมรุกคุไมเนอร์เฟิร์มปงนะครับ โนอาแลงนะครับรวมถึงทางด้านของบ๊อบเบ้นะครับเป็นหน้าเป้านะครับกำแพงคู่นี้เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์ครับเปิดถึงเมตรครึ่งนะครับไปเยือนแบบนี้เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้จะกดดันอะไรมากมายนะครับแต่นัดนี้ก็ยังเชื่อว่าตัวผู้เล่นที่จัดมาเนี่ยยังเหนือกว่าบอสเนียอยู่เยอะนะครับบุกมันอยู่แล้วครับเนเธอร์แลนด์วันนี้เมตรครึ่งน่าจะข้ามผ่านได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับเนเธอร์แลนด์ครับที่กำแพงเมตรครึ่งครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับคู่นี้มีผลกันโดยตรงเลยนะครับที่จะเข้ารอบนะครับเวลส์เปิดบ้านรับการเยือนของไอซ์แลนด์นะครับมันแน่นอนครับคู่นี้นะครับ ในตารางคะแนนนะครับเป็นทางด้านของเวลส์ถือว่าได้เปรียบมากกว่านะครับมีเก้าคะแนนนำหน้าไอซ์แลนด์อยู่สองคะแนนครับไอซ์แลนด์วันนี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะแย่งเวลส์เข้ารอบนะครับเวลส์ก็มีมุมเสมอนะครับถ้าเสมอก็ยังเข้ารอบอยู่นะครับไอซ์แลนด์อยู่อันดับที่สามมีเจ็ดคะแนนนะครับอีกทีมหนึ่งก็มอนเตเนโกรครับยังไม่มีคะแนนทีมที่อาจจะเข้ารอบไปแล้วครึ่งตัวอย่างตุรกีมีสิบเอ็ดคะแนนก็อาจจะ ต้องหวั่นๆอยู่นะครับว่าเวลจะแซงได้หรือไม่นะครับถ้าเวลชนะทางด้านของไอซ์แลนด์นะครับ ผลการพบกันคู่นี้สามนัดหลังครับสนุกครับมีประตูกันทุกนัดนัดล่าสุดเสมอกันในบ้านของไอซ์แลนด์ไปสองประตูต่อสองโดยที่เวลส์ออกนำไปก่อน สองศูนย์ ด้วยนะครับ ในบ้านของเวลส์ล่าสุดที่เตะกันอุ่นเครื่องปี สองพันสิบสี่ ย้อนไปไกลหน่อยนะครับเกือบสิบปีทีเดียวเวลส์ชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานล่าสุดของเวลส์นะครับในสิบนัดหลังเนี่ยก็ถือว่าดูดีทีเดียวครับหนักเน้นหนักไปทางด้านเสมอนะครับเสมอถึงหกนัดครับ ชนะไปสามนัดครับแพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นครับนัดล่าสุดบุกไปยันตุรกีได้ ศูนย์ศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นชนะมอนเตเนโกรได้ในบ้านใน หนึ่งศูนย์ เสมอไอซ์แลนด์ในเกมเยือนนะครับชนะมอนเตเนโกรในเกมเยือนได้ครับก็ถือว่า ช่วงหลังเล่นเนชั่นลีกทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับทางด้านของเวลส์นะครับมาดูไอซ์แลนด์กันบ้างครับช่วงหลังฟอร์มโหดเหลือเกินครับยิงไม่ต่ำกว่าสองเม็ดนะครับ เกมรุกดุดันเหลือเกินสิบนัดหลังชนะห้าครับแพ้ไปสี่เสมอหนึ่ง นัดล่าสุดบุกไปเยือนมอนเตเนโกรนะครับชนะได้ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้ตุรกีไป สองสี่ ในบ้านเสมอเวลส์นะครับ สองสอง ไปเยือนตุรกีแพ้ สามหนึ่ง นะครับ เยือนเนเธอร์แลนด์เนี่ยอุ่นเครื่องแพ้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับเกมเยือนยังต้องปรับปรุงอยู่นะครับสกอร์สูงต่ำคู่นี้อาจจะลุ้นกันเหนื่อยหน่อยนะครับสองเมตรกว่าๆสกอร์ต่ำอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับในลีกเนี่ยสูงถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนชั่นลีกนี้นะครับก็ถือว่าคู่นี้เนี่ยต้องมาดูว่าใครเปิดเกมก่อนนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยครับทางด้านของเวลส์นะครับเวลส์จัดทัพกันมา สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับวันนี้ได้ทางด้านของดานิเอลเจมส์นะครับมายืนทางด้านขวาครับตรงกลางแฮร์รี่วิลสันนะครับทางด้านขวาชาบาโทมัสนะครับเกมในแดนกลางมี จารอนเจมส์นะครับรวมถึงทางด้านของชีฮานนะครับเกมรุกหน้าเป้าเป็นเบอร์นานจอห์นสันนะครับก็น่าสนใจทีเดียว ไอซ์แลนด์ครับตระกูลสั้นทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นกุสมุนอ่ามุนสั้นนะครับวันนี้ขยับไปอยู่ทางด้านขวานะครับตัวหลักของทีมเลยนะครับที่เหลือก็มีออสคาร์ลสันนะครับรวมถึงทางด้านของกัวจอนกัวจอนเซนด้วยนะครับในเกมหน้าคู่รูปแบบของไอซ์แลนด์ก็ สี่ สี่ สอง บอล direct นะครับ เน้นวิ่งเน้นพละกำลังอยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านของไอซ์แลนด์นะครับกำแพงที่เปิดมาเป็นเวลส์นะครับเกือบหนึ่งเมตร ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไกลนะครับถึงแม้ว่ามีมุมเสมอที่จะเข้ารอบเล่นในบ้านแบบนี้ก็ใส่สุดตัวอยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะเข้ารอบแต่คู่นี้ยังไว้ใจที่ไอซ์แลนด์นะครับน่าจะสนุกทีเดียวนะครับแพ็กเกมรับเหนียวแน่นอยู่แล้วเกมรับเป็นระเบียบมากนะครับไอซ์แลนด์วันนี้จัดไปในรองที่เกือบหนึ่งเมตรครับอีกหนึ่งคู่ในเนชั่นลีกครับที่น่าสนใจนะครับหยิบยกกันขึ้นมาเนี่ยเป็นทางด้านของสวีเดนครับนักเตะเนื้อหอมเหลือเกินในช่วงนี้เนี่ยเปิดบ้านรับการเยือนของอาเซอร์ไบจันนะครับในตารางคะแนนสวีเดนนำเป็นจ่าฝูงครับเข้ารอบเป็นที่แน่นอนแล้วในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับวันนี้เล่นเพื่อความสนุกสนานเล่นเพื่ออัพค่าตัวของนักเตะเท่านั้นอาเซอร์ไบจันยังมีหนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับอยู่อันดับที่สี่รั้งท้ายตารางเลยทีเดียวนะครับห่างกันถึงเก้าอ่าห่างกันถึงสิบสองคะแนนนะครับค่อนข้างที่จะไกลนะครับคู่นี้เจอกันมาสามนัดหลังครับเป็นทางด้านของสวีเดนชนะได้ทั้งหมดสามนัดนะครับยิงไม่ต่ำกว่าสามลูกด้วยนะครับนัดล่าสุดสวีเดนบุกไปเยือนอาเซอร์ไบจันชนะได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านสวีเดนเนี่ยสวีเดนชนะไปถึง ห้าศูนย์ นะครับบ้านอาเซอร์ไบจันอาเซอร์ไบจันเคยชนะได้ด้วยนะครับหนึ่งนัดนะครับชนะสวีเดนไปถึงสามประตูต่อศูนย์พลิกทีเดียวครับในนัดนั้นนะครับมาดูผลงานของสวีเดนกันบ้างครับสิบนัดหลังชนะหกเสมอหนึ่งแพ้แค่สามนัดเท่านั้นนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะสโลวาเกียไป สองหนึ่ง นะครับ ตามแฮนดี้แคปเลยนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเอสโตเนียชนะได้ สามศูนย์ ไปยันเสมอกับสโลวาเกียได้นะครับสองประตูต่อสองในเกมเยือนชนะเอสโตเนียล่าสุดในบ้านครับ สามศูนย์ นะครับ ในบ้านที่แพ้ล่าสุดในการอุ่นเครื่องครับแพ้ให้กับเซอร์เบีย ศูนย์สาม นะครับสำหรับทางด้านของสวีเดนดูทางด้านของอาเซอร์ไบจันกันบ้างครับสิบนัดหลังแพ้หกเสมอสอง ชนะแค่สองนัดเท่านั้นนัดล่าสุดเสมอเอสโตเนีย ศูนย์ศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านแพ้สโลวาเกีย สามหนึ่ง ไปเยือนเอสโตเนียแพ้ สามหนึ่ง ครับเยือนสโลวาเกียแพ้ ศูนย์สอง นะครับเจอสวีเดนล่าสุดในบ้านก็แพ้ไปสามประตูต่อหนึ่ง สกอร์สูงคู่นี้ครับเปิดแฮนดิแคปถึงสามเมตรนะครับก็ยังถือว่าน่ารักน่าลุ้นอยู่นะครับสกอร์สูง สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในคู่นี้ครับทางด้านของสวีเดนเนี่ยยิงเขาเนี่ยสามเมตรแล้วนะครับไปลุ้นกับทางด้านของอาเซอร์ไบจันว่าจะยิงคืนได้หรือไม่เท่านั้นเองนะครับตัวผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านน่าสนใจทีเดียวครับหน้าคู่ชูชื่นนะครับอย่างเกียวเคเรสวันนี้จับคู่กับไอซักนะครับตัวผู้เล่นกำลังฮอตเลยนะครับเกียวเคเรสช่วงนี้ถล่มประตูโอ้ได้เป็นกอบเป็นกำนะครับสวีเดนครับมาในรูปแบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับอัดกลางมาถึงห้าตัวนะครับฟูลแบ็กก็อาจจะไม่มีด้วยนะครับ มีคูลูเซฟสกี้นะครับ เป็น playmaker อีกต่างหากนะครับ ทางด้านของอาเซอร์ไบจานครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับน่าจะใช้แผนประคองตัวเลยครับกำแพงคู่นี้เป็นสวีเดนครับสองเมตรเต็มๆค่อนข้างที่จะไกลแต่ก็ใจถึงอยู่แล้วนะครับสำหรับสวีเดนวันนี้สองเมตรน่าสนครับกับอาเซอร์ไบจานลุ้นกันที่เมตรที่สามหรือใครรอกำแพงหล่นมา เมตรครึ่งถึงสองเมตรเนี่ยก็น่ากดอยู่นะครับวันนี้จัดไปกับสวีเดนครับไม่มีข้อแม้ครับไปกันที่บอลเช้ากันต่อครับเป็นทางด้านของโคลัมเบียนะครับเพิ่งจะแพ้มาครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของเอกวาดอร์นะครับในตารางคะแนนนะครับทางด้านของโซนอเมริกาใต้คัดเลือกบอลโลกเนี่ยน่าสนใจทีเดียวคะแนนไล่เลี่ยกันหมดเลยนะครับทางด้านของโคลัมเบียอยู่อันดับที่สามครับมีสิบเก้าคะแนนเอกวาดอร์มีสิบหกคะแนนอยู่อันดับที่ห้าห่างกันสามคะแนนนะครับ มีลุ้นกันโอ้หลายทีมเลยนะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับหกรวมถึงอันดับเจ็ดเนี่ยยังต้องลุ้นกันอีกนะครับ หนึ่งถึงหก เข้ารอบอัตโนมัตินะครับฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ คู่นี้เจอกันมาช่วงหลังนะครับเป็นทางด้านของโคลัมเบียนะครับชนะได้ตลอดนะครับเสมอกันแค่สองนัดเองในสิบนัดหลังแล้วก็ทางด้านของเอกวาดอร์ครับชนะได้สองนัดสองนัดล่าสุดเตะกันนะครับเสมอกันไป ศูนย์ ศูนย์ ทั้งสองนัดเลยนะครับสกอร์ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับในโคปาอเมริกาเนี่ยเป็นโคลัมเบียนะครับชนะได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในฐานะเจ้าบ้านนะครับดูผลงานกันบ้างครับสำหรับทางด้านของโคลัมเบียนัดล่าสุดบุกไปเยือนอุรุกวัยครับเจอทีเด็ดนาทีบาปนะครับแพ้อุรุกวัยไปสามประตูต่อสองนะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะชิลีถึง สี่ศูนย์ ครับ เยือนโบลิเวียในแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้ชนะอาร์เจนตินาในบ้านได้ด้วยนะครับสองประตูต่อหนึ่ง สามนัดเตะในบ้านเนี่ยยิงไปถึงสิบเมตรอ่าสิบเอ็ดเมตรนะครับเสียแค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะครับนัดล่าสุดที่เตะ ในบ้านก็ชนะทางด้านของ ชิลีถึง สี่ศูนย์ นะครับทางด้านของเอกวาดอร์บ้างครับนัดล่าสุดฟอร์มดีครับเปิดบ้านถล่มโบลิเวียไปถึง สี่ศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเกมเยือนเยือนอุรุกวัยเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับเสมอปารากวัยนะครับชนะเปรูไปเยือนบราซิลเนี่ยแพ้นะครับสิบนัดหลังเนี่ยชนะสี่เสมอสี่แพ้แค่สองนัดเท่านั้นนะครับเอกวาดอร์ก็ฟอร์มไม่ธรรมดานะครับ สกอร์สูงคู่นี้ ยังต้องนั่งทับมืออยู่นะครับ ไม่ค่อยจะสูงกันเท่าไหร่ครับสองเมตรยังไม่ค่อยผ่านกันเลยนะครับในคู่นี้นะครับไปดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยละกันนะครับทางด้านของโคลัมเบียครับวันนี้จัดทัพกันมานะครับน่าสนใจกันทีเดียวนะครับโคลัมเบียครับ มาในรูปแบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับใช้หน้าคู่เลยนะครับลุยดิอาร์สยืนคู่กับจอห์นดูลันนะครับแดนกลางเนี่ยมีทางด้านของคาสตาโน่นะครับอาริอาสนะครับรวมถึงทางด้านของลีออสด้วยนะครับเพลย์เมเกอร์เป็นฮวนควินเตโลนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจครับเจมส์โรดริเกสวันนี้อาจจะต้องพักเป็นตัวสำรองครับมีการบาดเจ็บรบกวนนะครับทางด้านของเอกวาดอร์ครับจัดทัพกันมาในรูปแบบ สี่ ห้า หนึ่ง ทิ้งหน้าเป้าอย่างเอเนอร์วาเลนเซียไว้คนเดียวครับที่เหลือจัดทัพกันมากองกลางอัดมาถึงห้าตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไชเซโดนะครับฟันโก้รวมถึงทางด้านของวิเต้นะครับจับกันแพ็กกันมาเลยนะครับเกมรับมีถึงสี่ตัวยืนกันดีๆถึงหกตัวเลยทีเดียวนะครับ แพ็กเกมรับแน่นอนครับสำหรับเอกวาดอร์เน้นแต้มนะครับกำแพงคู่นี้เป็นทางด้านของ โคลัมเบียครับเปิดมาเกือบหนึ่งเมตรนะครับคู่นี้สกอร์ต่ำเนี่ยมองไว้ก่อนนะครับอาจจะไม่เกินสองเมตรนะครับโคลัมเบียวันนี้ต้องแก้ตัวนะครับหลังจากที่แพ้มานัดนี้ต้องเก็บแต้มให้ได้แล้วโหแล้วก็ต้องมาเจอกระดูกชิ้นโตอีกต่างหากนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้โคลัมเบียน่าจะเก็บได้ครับจัดไปกับโคลัมเบียที่กำแพงเกือบหนึ่งเมตรครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของอาร์เจนตินาครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเปรูครับมันแน่นอนครับคู่นี้ครับเตะกันเช้าเลยนะครับในตารางคะแนนอาร์เจนตินานำเป็นจ่าฝูงครับมียี่สิบสองคะแนนนะครับทิ้งห่างอุรุกวัยอยู่สามคะแนนนะครับทางด้านของเปรูอันดับเก้านะครับมีเจ็ดคะแนนเท่านั้นนะครับแต่ หนทางเนี่ยยังอีกยาวไกลนะครับถ้าเก็บคะแนนได้เรื่อยเนี่ยก็ยังมีสิทธิ์นะครับที่จะตามทันอยู่นะครับสำหรับทางด้านของเปรูอาร์เจนตินาเนี่ยถ้าวันนี้เก็บเพิ่มได้อีกสามแต้มก็ค่อนข้างที่จะลอยลำนะครับเข้าใกล้โอกาสไปบอลโลกรอบสุดท้ายทุกทีนะครับการพบกันล่าสุดนะครับ ในช่วงหลังนะครับก็เป็นทางด้านของอาร์เจนตินาทั้งนั้นนะครับชนะเปรูมาห้านัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะเปรูไป สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปเยือนนะครับชนะได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บ้านอาร์เจนอาร์เจนก็ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ทางด้านของผลงานกันบ้างครับอาร์เจนตินานะครับนัดล่าสุดแพ้นะครับไปเยือนปารากวัยแพ้ สองหนึ่ง ครับวันนี้ต้องแก้ตัวแล้วนะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะโบลิเวียถึงหกประตูต่อศูนย์นะครับไปเยือนเวเนเสมอ หนึ่งหนึ่ง เยือนโคลัมเบียแพ้ สองหนึ่ง ครับเกมเยือนไม่ดีนะครับสำหรับทางด้านของอาร์เจนตินาแต่เล่นในบ้านก็ถือว่ายังไว้ใจได้อยู่นะครับวันนี้ได้มิสซี่มาด้วยนะครับ ทางด้านของเปรูบ้างครับนัดล่าสุดเสมอชิลีไป ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปเยือนบราซิลแพ้ไป สี่ศูนย์ นะครับเปิดบ้านชนะอุรุกวัยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปเยือนเอกวาดอร์แพ้หนึ่งประตูต่อศูนย์เปรูเยือนสามนัดเนี่ยยิงไม่ได้สักประตูนะครับเสียไปถึงเจ็ดประตูด้วยซ้ำนะครับสกอร์สูงคู่นี้ก็น่าสนนะครับ สองเมตรครึ่งเกือบสามเมตรเนี่ยสกอร์สูงถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในเฉพาะนับเฉพาะลีกนี้เนี่ยก็สูงถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับทางด้านของ สกอร์สูงนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างครับอาร์เจนตินาครับวันนี้ขวัญและกำลังกำลังใจเนี่ยมาเต็มครับ ได้เมสซี่กลับมายืนแดนกลางให้ครับวันนี้เป็นหน้าต่ำให้น้องๆอย่างลอตาโรมันติเนสนะครับยืนคู่กับอัลบาเลสเลยนะครับเป็นหน้าคู่อาร์เจนตินารูปแบบเกมวันนี้ สี่ สอง อ่า สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับหลังสามตัวเนี่ยองครักษ์พิทักษ์เมสซี่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์นะครับเอนโซเฟอร์นันเดสรวมถึงเดปาวนะครับ ชุดแชมป์โลกชัดๆเลยนะครับทางด้านของเปรูครับมาในรูปแบบ สาม ห้า สอง ครับใช้ฟูลแบ็กนะครับแล้วก็ยืนรับกันดีๆเนี่ยแน่นมากนะครับถึงแปดตัวนะครับในเกมรับ เพื่อที่จะมายันกับ ทางด้านของอาร์เจนตินาเลยครับกำแพงคู่นี้อาร์เจนเปิดมาสองเมตรนะครับก็ถือว่า สมน้ำสมเนื้อนะครับในฐานะจ่าฝูงในฐานะแชมป์โลกนะครับเล่นในบ้านอีกต่างหากเปรูท้ายตารางนะครับแต้มยังไม่ถึงหลักสิบนะครับแต่นัดนี้สองเมตรอาร์เจนรอราคาสักนิดหนึ่งละกันนะครับสองเมตรน่าจะมีครับจัดกันไปกับฟ้าขาวอาร์เจนตินาครับในคู่นี้ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของบราซิลครับเปิดบ้านรับการเยือนของจอมโหดอย่างอุรุกวัยนะครับมันแน่นอนครับคู่ปิดท้ายวันนี้นะครับ ในตารางคะแนนครับอุรุกวัยอยู่อันดับที่สองครับมีสิบเก้าคะแนนบราซิลอันดับที่สี่ครับมีสิบเจ็ดคะแนนห่างกันแค่สองคะแนนเท่านั้นนะครับ คู่นี้เจอกันมาล่าสุดนะครับเสมอกันไปในบ้านของอุรุกวัยครับ ในโคปาอเมริกานะครับรายการนั้นเนี่ยเสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับในเก้าสิบนาทีนะครับก่อนหน้านั้นเตะบอลโลกคัดเลือกปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เป็นทางด้านของอุรุกวัยเปิดบ้านชนะบราซิลไปได้ สองศูนย์ ในบ้านบราซิลบราซิลชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนัดล่าสุดที่เตะกันในบ้านบราซิลนะครับสิบนัดหลังเจอกันเนี่ยบราซิลชนะไปถึงเจ็ดนัดนะครับทางด้านของอุรุกวัยชนะได้นัดเดียวนะครับเสมอกันสองนัดมาดูผลงานกันบ้างครับแชมป์โลกหลายสมัยอย่างบราซิลนะครับนัดล่าสุดเสมอเวเนซุเอลานะครับก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะเปรูถึง สี่ศูนย์ นะครับเยือนชิลีเนี่ยชนะได้ สองหนึ่ง ช่วงนี้ก็เก็บคะแนนได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับทางด้านของบราซิลสิบนัดหลังเสมอถึงห้านัดนะครับชนะไปสี่นัดแพ้นัดเดียวเท่านั้นเองแต่หนักไปทางด้านเสมอนะครับ ทางด้านของอุรุกวัยก็เช่นเดียวกันนะครับสิบนัดหลังก็หนักไปทางด้านเสมอนะครับแต่นัดล่าสุด พลิกชนะโคลัมเบียสุดมันครับสามประตูต่อสองนะครับก่อนหน้านั้นเสมอเอกวาดอร์ไป ศูนย์ศูนย์ ครับไปเยือนเปรูเนี่ยแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับเกมเยือนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ สามนัดหลังเกมเยือนอุรุกวัย แพ้ไปหนึ่งนัดนะครับเสมอไปสองนัดนะครับสกอร์สูงคู่นี้ครับก็น่าสนเช่นกันนะครับสกอร์สูงเนี่ยสองเมตรกว่านะครับแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นสกอร์ต่ำซะส่วนมากครับแต่คู่นี้เรามองว่าน่าจะเป็นสกอร์สูงนะครับช่วงนี้เนี่ยปล่อยเนื้อปล่อยตัวกันโอ้โหเกมรุกดุดันเหมือนกันทั้งคู่นะครับเล่นกันโหดๆแบบนี้ใบดงใบแดงอาจจะมีเลยครับมาดูตัวผู้เล่นกันสักหน่อยละกันนะครับคู่นี้ทางด้านของบราซิลครับจัดทัพกันมาเนี่ยก็ถือว่าดูดีทีเดียวนะครับ ผสมผสานกันนะครับมาในรูปแบบ สี่สองสามหนึ่ง ครับนำโดยทางด้านของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับลาฟินยาซาวินโยนะครับในเกมรุกนะครับเกมกลางรับมีบูโน่กิมาเลสนะครับเกอร์ซันนะครับหน้าเป้าเป็นอิโกเจซุสนะครับทางด้านของอุรุกวัยครับนำโดยดาวินนูนเยสครับวันนี้เป็นหน้าเป้านะครับทางด้านของเกมในแดนกลางเนี่ยอาโลโฮนะครับอาโรดิโก้นะครับรวมถึงทางด้านของเปเรสตรีนะครับแล้วก็คู่กลางรับเนี่ยน่าสนใจครับแน่นทีเดียวครับอูกาเต้ยืนคู่กับวาเวเด้นะครับอันครับคู่นี้น่าจะสนุกนะครับกำแพงคู่นี้เป็นทางด้านของบราซิลครับเปิดมาหนึ่งเมตรเลยนะครับแฮนดิแคปค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็โอ้โห ชัดเจนนะครับเพราะว่าบราซิลเจอกับอุรุกวัยทีไรในบ้านบราซิลบราซิลเก็บกินทุกทีแต่นัดนี้ขอเลือกอุรุกวัยละกันครับมันค่อนข้างที่จะไกลไปสำหรับแฮนดิแคปนะครับพี่ท่านไหนคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอเลือกที่อุรุกวัยละกันนะครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับเดี๋ยวไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับคู่แรกฮังการีเยอรมนีนะครับคู่กิจกรรมทายสกอร์กันเข้ามาแล้วก็พี่ท่านไหนอยากรับจานเด็ดคู่นี้ทักกันมาที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับคู่สองบอสเนียเนเธอร์แลนด์ยังเลือกที่เนเธอร์แลนด์นะครับเวลส์ไอร์แลนด์ไปกับไอซ์แลนด์นะครับน่าจะยันอยู่นะครับสวีเดนกับอาเซอร์ไบจันเน้นหนักไปที่สวีเดนมีเด่นแน่นอนนะครับทางด้านของบอลเช้าครับโคลัมเบียเอกวาดอร์ครับยังเชื่อใจโคลัมเบียนะครับเปิดมาถึงเกือบหนึ่งเมตรนะครับอาร์เจนกับเปรูจากหนักๆเน้นๆกับชุดแชมป์โลกอย่างอาร์เจนตินาที่สองเมตรครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับ บราซิลกับอุรุกวัยยังเลือกที่อุรุกวัยนะครับทั้งหมดวันนี้จัดกันให้ครบเรียบร้อยนะครับจานเด็ดจานชุดอยากรับจัดมานะครับกับเหล่าร้อยหลาที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ดูบอลกันให้สนุกพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์สวัสดีครับ